สำหรับคนที่อยากจะแก้แค้นมากกว่าแก้ไขรอแป๊บหนึ่ง ไปตั้งกระทะอยู่ตรงนู้น ใส่กระเทียมก็ไว้ ใส่กระชายไปด้วย ใส่กะเพราไปด้วยเดี๋ยวเราจะมาผัดเผ็ดงูเห่ากันครับพี่น้องครับ รอแป๊บรอแป๊บพักไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกัน ย้อนหลังไป3 ปี พวกเขาบดขยี้พวกเราอดีตอนาคตใหม่ เขากระทืบเราให้จมดิน แต่เขาไม่รู้เลยว่าที่เขากระทืบอยู่คือเมล็ดพันธุ์ ยิ่งเหยียบลึกเท่าไหร่ยิ่งโตมากขึ้นครับพี่น้อง
เราคือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง เราคือผู้คนและการเดินทางก้าวไกลให้ไทยก้าวหน้า
สวัสดีครับขอนแก่น สวัสดีครับอีสาน อ้าวสวดสวดให้เพื่อนหน่อยแล้ว Thanathorn Juangroongruangkit สบายดีบ่ คิดฮอดหลายหลาย บ่ได้เจอกันนานจำกันได้อยู่บ่ คอยชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยครับพี่น้องครับ อ้าวไหนใครอยากเลือกตั้งบ้างขอเสียงหน่อยแล้ว พฤษภานี้เลือกพรรคอะไรพรรคก้าวไกลใช่ไหมพรรคขวา พฤษภานี้เลือกพรรคอะไร ข้างหลังพฤษภานี้เลือกพรรคอะไร ข้างขวาพฤษภานี้เลือกพรรคอะไร อ้าวพร้อมๆกันครั้งสุดท้ายพฤษภานี้เลือกพรรคอะไร โอ้ยสุดยอดคนเก่งลุก ม่วนขนาดคักขนาด คนเก่งลุกไปหมดแล้วเนี่ยพี่น้อง เรียนพ่อแม่พี่น้องชาว ขอนแก่นที่ฮักแพงทั้งหลายครับ วันนี้ เป็นวันที่พิสูจน์แล้ว ว่าการเมือง คือเรื่องของความเป็นไปได้การที่ทุกท่านมารวมตัวกันอยู่นี้ แล้วเห็นพวกเรานั่งรวมกันอยู่นี้ แปลไปแล้วว่าการเมืองคือเรื่องแห่งความเป็นไปได้ 4 ปีที่แล้ว พวกเขาบอกว่า เป็นไปไม่ได้ที่อดีตพรรคอนาคตใหม่ พรรคการเมืองที่ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียง ไม่มีหัวคะแนน ให้คนธรรมดามาหาเสียง มันจะได้สสกันกี่คนวะพี่น้อง เขาบอกเราว่าอย่างมากก็ได้10 คน อย่างมากก็ได้20 คน อีสานจะได้สสสักเท่าไหร่กัน แล้วเป็นยังไง เราพิสูจน์ว่าพวกเขาพูดผิดการเมืองคือเรื่องแห่งความเป็นไปได้ที่ขอนแก่นแห่งนี้เกือบ 200,000 คะแนนให้คะแนนกับพวกเราอดีตอนาคตใหม่ครับพี่น้องครับ1 ใน 5ของพวกท่านในนี้หรือ 20% เคยเลือกพวกเราอดีตพรรคอนาคตใหม่ ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน เจาะไข่แดงเข้ามาเขตหนึ่งได้ไป 39,000 คะแนนกว่า 40% เจาะไข่แดงขอนแก่นได้สำเร็จ สำหรับคนที่อยากจะแก้แค้นมากกว่าแก้ไขรอแป๊บหนึ่ง ไปตั้งกระทะอยู่ตรงนู้น ใส่กระเทียมเข้าไว้ ใส่กระชายไปด้วย ใส่กะเพราไปด้วยเดี๋ยวเราจะมาผัดเผ็ดงูเห่ากันครับพี่น้องครับ รอแป๊บรอแป๊บพักไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกัน ย้อนหลังไป3 ปี พวกเขาบดขยี้พวกเราอดีตอนาคตใหม่ เขากระทืบเราให้จมดิน แต่เขาไม่รู้เลยว่าที่เขากระทืบอยู่คือเมล็ดพันธุ์ ยิ่งเหยียบลึกเท่าไหร่ยิ่งโตมากขึ้นครับพี่น้อง ค่า10เกิดแสน เขาเด็ดดอกไม้ได้แต่เขาหยุดและดูดอกไม้ใบไม้ผลิไม่ได้ครับพี่น้อง แล้วเป็นยังไง บอกเป็นสสเข้าไป อภิปรายเป็นเหรอ ตรวจงบประมาณเป็นเหรอสสขอนแก่นพรรคอื่นบอกเวลาประท้วงยกมือขึ้นนะน้องแล้วค่อยลุกขึ้นให้ประธานเขาเรียกก่อนแล้วค่อยประท้วงแล้วเป็นยังไง เจออภิปรายกระดุม5 เมตรเข้าไป เจออภิปรายตั๋วช้าเข้าไป เจอใช้กรรมาธิการผลักดันเรื่องที่ดินเรื่องน้ำให้พี่น้องเข้าไปเป็นไปได้ไหมครับพี่น้อง 2 เดือนก่อนเขาก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่คนพวกนี้จะมานั่งรวมกันอยู่ในเวทีแบบนี้ช่วยผมหาเสียง ปะโถ ปะโถ จากโบฮูอีหยังเลย เบิดคำสิว่าว เขาผูกเสี่ยวกันไว้หมดแล้ว พี่น้องขอนแก่นพี่น้องอีสานเนี่ยแหละหมอสูตรขวัญผูกเสี่ยวพวกผมเอาไว้ ที่นั่งอยู่บนนี้ มิตรแท้เพื่อสหาย รักกันจนตาย เพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวขอนแก่น จนมาถึงวันนี้ 60 วันก่อนที่จะมีการเลือกตั้งใหญ่ทั่วประเทศไทย 130 ปีที่แล้วตอนที่เขาบอกว่ารัฐราชการรวมศูนย์อยู่ที่กรุงเทพมหานครเขาตัดสินใจว่าขอนแก่นจะพัฒนายังไง 10 ปีที่แล้วพวกท่านไม่มีสิทธิ์เลือก เขาให้ลุงมา3ลุง เขาให้3ปอมา เปลี่ยนจาก3ปอเป็น3พีหน่อยมาพิธาปิยบุตรพรรณิกา หรือจะเอา3ทอทิมพิธาธนาธรทวีศักดิ์ทักษิณเอาไม่เอา เลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเมืองแห่งความเป็นไปได้ เป็นไปได้ว่า130 ปีที่แล้วท่านเลือกไม่ได้ว่าอยากจะปลดล็อกท้องถิ่น เขาคิดจากกรุงเทพว่าขอนแก่นจะพัฒนายังไงขอนแก่นต้องพัฒนาอย่างนั้นภาษีเก็บที่นี่เอาไปใช้ที่กรุงเทพมหานคร10 ปีที่ผ่านมาเขายึดอำนาจ พี่น้องขอนแก่นทำอะไรไม่ได้แต่วันนี้4 ปีที่ผ่านมา3 ปีที่ผ่านมา2 เดือนที่ผ่านมาจนมาถึงวันนี้การเมืองแห่งความเป็นไปได้เกิดขึ้นแล้วครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเลือกทั้งทีเลือกอย่างมีวิสัยทัศน์ เลือกให้คุ้มค่า เลือกทั้งทีอย่าแค่เปลี่ยนรัฐบาลต้องเปลี่ยนประเทศครับพี่น้อง เลือกก้าวไกลให้ไทยก้าวหน้า กาก้าวไกลให้ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตแล้วขอนแก่นจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมครับพี่น้องครับ เลือกพวกเราให้ถล่มทลายให้การเมืองดี เริ่มต้นด้วยการเอาทหารออกจากการเมืองส่งลูกกลับบ้านไปเลี้ยงหลานได้แล้ว ปิดสวิตช์3 ป.เปิดแสงสว่างแห่งความหวังให้กับการเมืองไทย แก้ไขรัฐธรรมนูญภายใน100 วันผมเป็นนายกคนที่30เมื่อไหร่แก้รัฐธรรมนูญทำประชามติใน100 วันทันที เอาสามัญสำนึกกลับสู่การเมืองไทยได้แล้วเพื่อให้ปากท้องดี ผมหมายความว่ายังไงปากท้องดี สำหรับพี่น้องอีสาน วิสัยทัศน์ของผมไม่เคยเปลี่ยนแปลงและชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ พี่น้องแรงงานครับ เราต้องเปลี่ยนแรงงานให้กลายเป็นผู้ประกอบการให้จงได้ ต่อไปนี้แรงงานพี่น้องอีสานต้องกลายเป็นเถ้าแก่ของภาคอีสานให้ได้ มาเริ่มต้นด้วยอันที่หนึ่ง ขึ้นค่าแรงทันที 450 บาทอย่างนี้เอาไม่เอาครับพี่น้อง ชอบไม่ชอบ ที่ผ่านมา 10 กว่าปีค่าแรงไม่ได้ขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียวก้าวไกลเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่ผมเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อไหร่ขึ้นค่าแรงทันที 450 บาท ของแพงค่าแรงถูกอันนี้ต้องตัดตอน ต้องยุติต้องตัดตอนทุนผูกขาดกฎหมายอย่างสุราก้าวหน้าเปลี่ยนข้าวเปลี่ยนมันเปลี่ยนอ้อยให้เป็นสุราพื้นบ้านอย่างนี้พี่น้องเอาไม่เอาครับ ปากท้องดีอันที่หนึ่ง อันที่สองหวย SME หวย SME คือการให้แต้มต่อกับ คนตัวเล็กตัวน้อยในการสู้กับร้านสะดวกซื้อที่อยู่ข้างหลังพวกเรา ไม่มีเหตุผลอะไรที่คนจะไปซื้อสินค้าของพี่น้องพ่อค้าตัวเล็ก SME ทุกคนอยากเข้าร้านสะดวกซื้อหมด เราจะเปลี่ยนใบเสร็จ ให้กลายเป็นหวยต่อไปนี้ใครช่วยรายย่อยลุ้นเงินล้านทันทีครับพี่น้อง นี่ปะเหมาะเคาะดีเห็นบอกว่างวดนี้คนขอนแก่นถูกหวยด้วยใช่ไหมเอี่ยม ต่อไปนี้ไม่ต้องลุ้นเลยสะสมใบเสร็จซื้อขายจากรายย่อยเปลี่ยนหวยให้เปลี่ยนใบเสร็จให้กลายเป็นหวยของรัฐบาลลุ้นเงินล้านทันทีอย่างนี้ดีไหมครับพี่น้องครับ ตัดตอนแล้ว มีแต้มต่อแล้ว ต้องให้ตั้งตัวให้ได้ สิ่งที่ผมหมายความว่าตั้งตัว คือกองทุนตั้งตัว 100,000 บาท 200,000 รายไม่ต้องมีคนค้ำบสย.คุมให้ 50% อย่างนี้ดีไหมครับพี่น้อง สั้นๆง่ายๆ3นโยบายเปลี่ยนแรงงานภาคอีสานให้กลายเป็นผู้ประกอบการเปลี่ยนแรงงานภาคอีสานให้กลายเป็นเถ้าแก่เราจะมาสร้างงานซ่อมประเทศนี้ไปด้วยกัน และนั่นคือเหตุผล และนั่นคือเหตุผล ที่ผมมีความจำเป็น ที่จะต้องเข้าสู่อำนาจรัฐเพื่อที่จะทำแบบนี้ให้ได้ ข้างหลังผมนี้คือว่าที่ผู้สมัครทั้ง 11 เขต จวดจวดทางนั้นสวดสวดให้เพื่อนหน่อย ต่อไปนี้ไม่เอาแล้วใจบันดาลแรง คนมันใจเบื่อน ยาพิษไว้ไม่ไว้ในเฮือนคนใจเบื่อนไม่คบเป็นพี่น้องใช่ไม่ใช่ เอาว่าที่ผู้สมัครขอนแก่นทั้ง 11 คน 11 เขตเข้าสภาเลือกพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยครับพี่น้อง แล้วสำหรับคนที่แก้แค้นไม่อยากแก้ไขไปตั้งเตาอยู่ตรงโน้นฟังให้ดี ฟังตรงนี้ให้ดีสับงูเห่ารอหรือยัง ใส่กระเทียมหรือยัง ใส่กระชายหรือยัง ใส่พริกแห้งยัง ใส่กะเพรายัง โอ้ยน้ำลายไหล รับประกันได้ ทนายป๊อกวีระนันท์กลายจากทนายเป็นหมองูชั่วคราว เป็นหมองูที่ไม่ตายเพราะงูแน่นอนครับพี่น้องครับ กว่าจะผ่านขั้นตอนมาได้ พรรคก้าวไกลมีเวลาที่พรรคอนาคตใหม่ไม่มีเวลา สี่ด่านครับพี่น้องอันที่หนึ่งเขียนใบสมัครอันที่สองสอบสัมภาษณ์อันที่สามผ่านหลักสูตรการเมืองแบบก้าวไกลอันที่สี่หาเสียงก่อน คนคนนี้รวมกับทั้งอีก10คนผมมั่นใจว่าเลือกตั้งครั้งนี้ขอนแก่นและทั่วประเทศไทยไม่มีงูเห่าแน่นอนพี่น้องไว้ใจได้เลย เราจะได้การเมืองดีปากท้องดีและมีอนาคตไปด้วยกัน จะมีอนาคตได้ รัฐธรรมนูญต้องแก้ใหม่อย่างที่ผมบอก คนขอนแก่นต้องสามารถกำหนดอนาคตตัวเองได้เหมือนอย่างปี 2483 ก็เป็นคนขอนแก่นไม่ใช่เหรอที่สร้างอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก่อนกรุงเทพมหานครอีก คนขอนแก่นเรี่ยไรเงินกันเองเขียนทำไปที่ปลัดกระทรวงมหาดไทยรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยบอกว่าก็เป็นเรื่องของคนแก่น คนขอนแก่นตัดสินใจกันเอาเองผ่านมา130 ปีตอนนี้เป็นรัฐราชการรวมศูนย์ จะมีอนาคตได้ต้องกระจายอำนาจต้องกระจายงบประมาณต้องปลดล็อกท้องถิ่น